จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ มาค่ะ ว่าด้วยเรื่องปลาหมึกสดๆปลาหมึกตัวเล็กๆนะคะ ค่ะเราจะมองข้ามผ่านเมนูนี้ไปไม่ได้เลยปลาหมึกต้มน้ำดำ นี่ค่ะ บอกเลยค่ะวันนี้นะคะ แค่แวะมาบอกจ้าใครที่ทราบแล้วนะคะ อย่าดราม่ากัน <laughs> อย่าว่ากันนะ <laughs> ว่าแล้วมันเสียกำลังใจอ่ะ <laughs> นี่เลยค่ะปลาหมึกเพื่อนๆได้มาปุ๊บให้ล้างทำความสะอาดเลยทริคมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ถ้าอยากจะต้มปลาหมึกน้ำดำแล้วไม่ให้น้ำมันดำค่ะ ก็คือล้างปลาหมึกให้สะอาดเสร็จแล้วอ่ะก็พักให้สะเด็ดน้ำแล้วก็เอาไปเข้าช่องฟรีซไว้ค่ะ นี่เลยค่ะทริคมันอยู่ตรงนี้นะคะ พอเวลาเราออกมาต้มแล้วอะไอดีอ่ะดีใช่ไหมหมายถึงไอหมึกอะหมึกดำๆของปลาหมึกอะมันจะไม่แตกปนมากับน้ำแล้วมันจะไม่ทำให้น้ำดำเคยได้ยินไหมว่าไอ้ส่วนดำๆของหมึกอะมันมีประโยชน์นะกินได้สามารถกินได้ค่ะแต่จะดีกว่าไหมอะถ้าเกิดเรามาต้มแล้วน้ำมันไม่ดำอะ นี่กันแค่แวะมาบอกนั่นการไม่รู้จะเรียบเรียงคำพูดยังไง <laughs> การก็ไปแช่ฟิตนะคะให้ตัวมันตึงๆต้องให้ตัวออกตัวตึงๆหน่อยนี่เลยค่ะมันก็จะตัวตึงๆนะคะนะนี่เตรียมไว้เลยค่ะ1กิโลกรัมเมนูนี้ทำน้อยๆอย่าทำค่ะต้องทำทีละเยอะๆเป็นกิโลขึ้นไปนะคะเครื่องนะคะของการใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ค่ะไม่ได้ว่ากันนะคะแต่การจะใส่เครื่องเข้าไปด้วยเพิ่มความหอมพริกไทยค่ะจะใส่ทั้งเม็ดเลยนะคะประมาณครึ่งช้อน <laughs> ดำขาวปนกันไปเลยไม่เป็นไร หอมแดงค่ะถ้ายิ่งได้หอมไทยหัวเล็กๆนะสัก 4-5 หัวปอกเสร็จแล้วก็บุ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 นะคะใส่ลงไปก็ได้ค่ะวันนี้การมีหอมพม่าการก็จะใช้2หัวแล้วก็หั่นทุบให้มันแตกๆหน่อยแล้วก็ตะไคร้ค่ะประมาณ3ต้นบุบุทุบๆนะคะเพิ่มความหอมเข้าไปค่ะ ต่อไปก็ต้มหวานเนาะน้ำตาลค่ะวันนี้ใช้น้ำตาลมะพร้าวแท้นะคะวัตถุดิบมีเท่านี้ค่ะค่ะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนและวิธีการทำบอกเลยค่ะเมนูนี้ถ้าใครชอบกินแต่ว่าไม่อยากจะกินน้ำดำๆติดตามชมให้ตลอดทั้งคลิปนะคะอย่ากดข้ามค่ะเพราะว่าเทคนิคยังไม่หมดมันยังมีอีกเรื่อยๆนะคะค่ะไปค่ะลงมือทำกันค่ะ ตั้งกระทะค่ะเทปลาหมึกใส่ลงไปเลยค่ะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอันนี้ทำแบบวิธีบ้านๆนะคะ ปลาหมึกยังแข็งๆอยู่เนาะ แอบๆนะอย่าเพิ่งให้เขารู้ตัวเดี๋ยวรู้ตัวแล้วเขาจะฉีดหมึกออกมาแล้วมันจะดำมันจะไม่น่ากิน <laughs> ค่ะหลังจากนั้นค่ะ ใส่เครื่องลงไปเลยน้ำไม่ต้องใส่บอกเลยค่ะน้ำไม่ต้องใส่เดี๋ยวน้ำหมึกอะค่ะมันจะออกมาเองนี่ ค่ะหอมแดงก็ใส่ลงไปจ้านี่เห็นไหมบอกแล้วค่ะน้ำไม่ต้องใส่มันออกของมันมาเองปลาหมึกต้มหวานอ่ะเนาะ น้ำตาลค่ะวันนี้กันใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะใส่ลงไปจ้า ค่ะใส่น้ำตาลนะคะสักประมาณ2ช้อน เอาค่ะเดี๋ยวกาญจะเอาฝาปิดอบก่อนค่ะใช้ไฟกลางๆนะคะค่ะยังไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรเนาะเราจะรอให้ความร้อนมันทำให้ปลาหมึกอะตัวมันตึงก่อน สักประมาณ5นาที เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ค่ะนี่นะคะกาญก็ปิดอบมานะสักประมาณนี้เลยเห็นไหม มันก็ดำเนาะแต่มันก็ไม่ได้ดำเยอะ เห็นไหมมันไม่ได้ดำปี ค่ะประมาณนี้ น้ำไม่ต้องเติมเพราะว่า น้ำในหมึกอ่ะมันออกมา น้ำตาลละลายหมดแล้วเนาะเดี๋ยวกาญจะมาชิมดูรสชาติความหวานของกาญอะพอละความหวานแล้วแต่ความชอบค่ะเสร็จแล้วกาญจะใส่เกลือนะคะตักนิดนึง ค่ะทีนี้ปรับแต่งรสชาติตามชอบเลยนะคะน้ำมันดำจริงแต่ว่ามันไม่ได้ดำแบบดำเยอะมากไม่ใช่ว่าดำแบบดำปีนะคะเนี่ยวิธีการนี้มันก็ช่วยได้นะคะส่วนหนึ่งตรงที่ว่าเอาปลาหมึกอะค่ะไปแช่เย็นแล้วก็เอามาต้มนะคะไม่ต้องเคี่ยวนานมากเนาะ เอาค่ะประมาณนี้ค่ะได้แล้วจ้า ก็จะได้หมึกต้มหวานน้ำดำนะคะแบบบ้านๆของกาญค่ะเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะสุกแล้วค่ะกาญก็จะปิดแก๊สนะคะ พร้อมเสิร์ฟจ้าหมึกต้มหวานน้ำดำนะคะหรือหมึกต้มน้ำดำหวาน <laughs> แล้วแต่เลยจ้าตัวอวบๆอ้วนๆแบบนี้เลยนะคะตัวเล็กแต่ว่ามีคุณภาพนะจ๊ะ นี่เลยวิธีการนี้นะสรุปแล้วค่ะที่กาญบอกว่าให้เอาไปแช่ช่องฟรีซก่อนเนาะแล้วมาต้มน้ำจะไม่ดำจริงค่ะน้ำไม่ดำมากแค่น้ำไม่ดำมากเฉยๆนะแต่ถามว่ามันยังดำอยู่ไหมมันก็ยังดำอยู่นะมันยังเป็นเอกลักษณ์ของมันก็คือเป็นหมึกต้มหวานน้ำดำหมึกต้มน้ำดำค่ะนี่เดี๋ยวไม่งั้นอ่ะเดี๋ยวมันไม่ดำหาว่าการหลอกลวงท่านผู้ชม นี่เลยค่ะมันก็ยังจะมีความดำๆแบบนี้นะคะในส่วนของรสชาติค่ะปรับได้ตามชอบเลยค่ะหวานมากหวานน้อยอยู่ที่เราค่ะปรับกันดูนะคะลองทำกันดูค่ะใครมีวิธีดีๆนะคะ แนะนำกันด้วยค่ะบอกกล่าวกันด้วยนะคะง่ายๆนะคะฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ